สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า มาชมบรรยากาศตามบ้านๆจ้ะ อันนี้เป็นต้นกล้วยจ้ะทุกคนต้นกล้วยอะไรป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ต้นเล็กนิดเดียวจ้ะ แล้วก็เขาก็จะมี มีเครือกล้วยเล็กนิดเดียว บรรยากาศแถวบ้านจ้ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างจ้ะ บรรยากาศวันนี้ก็ ลมพัดเย็นสบายจ้ะ หรือว่าจะ <coughs> ขออภัยจ้ะ หรือว่าจะไปตลาดสักหน่อยจ้ะ ไปซื้อผลไม้ให้แม่ทานจ้าอันนี้ก็ขับรถเข้ามา ในตลาดถนนจันทบุรีแล้วจ้ะตรงนี้ก็จะผ่าน สวนสาธารณะอันนะซ้ายมือขวามือก็จะเป็น หอนาฬิกาจ้ะก็ขับรถเข้ามาในตลาดเนี่ยจ้ะ ก็ระหว่างทางก็ขับ ขับไปจ้ะแต่ไม่ได้ถ่ายในตลาดจ้ะทุกคน เดินเข้าไปซื้อ ซื้อของแล้วก็ขับรถออกมาจ้ะ นี่ก็เป็น ระหว่างเดินทางกลับบ้านจ้ะทุกคน ก็เนี่ยจ้ะถนน ที่จันทบุรีจ้ะ ตรงนี้ก็รถติดไฟแดงจ้ะทุกคน ก็จอด ถ่าย <laughs> ถ่ายฟุตบาทข้างทางจ้ะทุกคน ก็รถรถก็เริ่มเคลื่อนแล้วจ้ะเพราะว่าไฟเขียวแล้วจ้ะ เนี่ยจ้าก็เข้ามา ทางทางเข้ากลับบ้านนะจ้ะจะก็จะผ่านวิทยาลัยเทคนิคอะจ้ะ ตรงนี้ก็ ข้ามสะพานจ้ะก็จะเห็นวัดอยู่ซ้ายมือจ้ะทุกคน วัด วัดที่หมู่บ้านป้านี่ละจ้ะ วัดสารหินจ้าอ่างหินหรือว่าสารหินนี่ละจ้ะเรียกได้สองชื่อจ้ะ นี่ก็ ขับมาอีกหน่อยจ้า ก็จะมาเจอขบวนรถตู้จ้ะทุกคนรถตู้นักเรียนนะจ้ะ ก็จอดรอให้เขาผ่านกันไปก่อนจ้ะ เยอะมากเลยวันนี้ นี่ก็ถึงบ้านแล้วจ้า ต้นไม้อ่า ตกแต่งก็ยังสวยงามเหมือนเดิมจ้า ก็มีอ่างปลาจ้า อ่างปลาเนี่ยจ้ะ ก็สวยงาม สวยงามชอบจ้ะ เข้ามาในบ้านแล้วจ้า ที่ซื้อมาก็เนี่ยจ้ะ ซื้อมาให้ แม่จ้ะ แล้วก็ซื้อมาให้น้อง น้องหลงจ้ะ ก็จะมีเนี่ยปลา ปลาแดดเดียวนะ แล้วก็ชมพู่จ้ะ ซื้อมาให้แม่ แล้วก็ ซื้ออ่า ซี่โครงไก่มาให้เจ้าหลงจ้ะ เจ้าหลงก็เป็น น้องหมาที่น่ารักจ้ะ บรรยากาศอ่าข้างบ้านจ้ะทุกคน บรรยากาศข้างบ้านก็จะมีเนี่ยจ้ะ ต้นกล้วยบ้างอะไรบ้าง ขอบคุณมากค่ะ